สวัสดีค่ะพี่น้อง ป้าสมพิศมาเลาะป่ามื้อนี้ มาพ้อเห็ดอีหยังบุจ้า นี่คันผู้ใดหูจักกะ บอกแหน่เด้อจ้าว่ากินได้บ่นี่จั่งสิคือสิบ่ได้ดอกเนาะ อืม เห็นมันหลายแม่จ้าเบิ่งเป็นหนานอยู่นี่ อืม หอยคนว่าจะได้บุเขาดึงเบิ่ง เพีย พี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ นี่จ้า บ่ฮู้ว่ามันกินได้หรือบ่ได้ ค่ะ ว่าเลยถ่ายให้เบิ่ง ค่ะพี่น้อง เท่านี้แหละเนาะจ้าคลิปนี้สั้นๆ ป้ามาหาเราเบิ่งพ้อเห็ดเลยป้ายังสิถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อจ้าป้าโหหกจ้าพี่น้องจ้าเบิ่ง หั่นล่ะ บ่ฮู้สิมีเห็ดหรือบ่มี ป้าพ้อเห็ดป้าสิ ถ่ายให้เบิ่งอีก อันนี้มันเป็นแบบ มีบักทั่วล้นต้นบักทั่วซั่นบ่ โอ เค ค่ะพี่น้องจ้า ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าคลิปนี้ เดี๋ยวป้าถ่ายให้เบิ่งใหม่เนาะจ้าสวัสดีค่ะ